ไอยาชิชาเฮยสวัสดีท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการคิดคิวเกมเมอร์กับผมทิพย์พลก็โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมี skin ใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ผมเอาไปดัดแปลงจาก skin เก่านี่แหละครับผมก็ทำตาม YouTube มานะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำเป๊ะหรอกนะครับ เรามี skin ใหม่อีกแล้ว เพราะว่า skin เก่าผมคิดว่ามันไม่เท่นะครับ พอผมมาใช้อันนี้ปรากฏว่าแม่งยิ่งกว่าเดิม ช่างนะครับ ช่างมันเลย โอเค นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงของคิดสดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคิดสดแบบสร้างบ้านนะครับผม สร้างบ้านแบบ minihome นะครับผมเย่ ก็คือคิดนั่นแหละ คิดสดๆเลยนะครับผมสร้างบ้าน เอาเป็นวันนี้ผมจะเป็นบ้านค่ะ บ้าน ไม่ใช่นะ บ้านสีขาวก็แล้วกันนะครับผม ว่าแต่ทำไงวะ บ้านสีขาว คือไม่ได้เตรียมมาก่อน มันก็เลยไม่ค่อยรู้ ทำแบบนี้นะ ไม่ใช่บ้านหมีนะ บ้านคนนี่แหละ 1 2แบบนี้ก็แล้วกันนะครับผม เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสร้างยังไงนี่ สร้างไม่เป็นเลยนะครับ เอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะ เป็นบ้าน นะครับ แล้วก็1 2 3 4 5 6เป็น6 6ดีไหม6 6ดีไหม อันนี้ก็ได้ แล้วก็ทำแบบนี้ ไม่ได้ ไม่เป็นไร นะครับก็ <coughs> ทำเป็นแบบนี้ อันนี้คือคิดสดนะ ไม่ได้สอนสร้างนะ โอเค โอเค ทำแบบนี้แล้วไงต่อ ผมไม่เข้าใจเลยบ้านอะไรวะเนี่ย นี่มันบ้านหรืออะไรครับ นี่มันบ้านใช่ไหม คุณบอกผมทีว่านี่มันคือบ้าน ผมนึกว่าซากปรักหักพังอะไรทักอย่าง นี่ไงได้แล้ว ได้โครงบ้านแล้ว สวยไหม นอสวยเนาะ <laughs> นะครับผม ก็ ทุบอันนี้ออก แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวผมทำแบบนี้ดีกว่า ส้ม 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 ทำแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ เพราะว่ามันคิดไม่ออกจริงๆนะ ก็โอเคนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ผมก็แอบไปสร้าง มาแล้วก็อันนี้เราก็จะทำแบบนี้เลยนะครับผม ก็เอากระจกวางแหละเนาะ แล้วก็เอาไฟติดด้านล่างของกระจก แล้วก็เอาไม้ขาวอะ ไม้วูดเปล่า ไม่รู้นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมก็แอบไปงีบมาด้วยนะครับผม โอเคผม ตอนนี้ผมคิดลักษณะบ้านออกแล้วครับ ผมจะยื่นอันนี้ออกมาหนึ่งนะครับ ยื่นออกมา จะยื่นมันออกมาเลยนะครับ ยื่น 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 ยื่นออกมา มาเร็ว What the fuck is this? โอเคครับ ผมก็จะยื่นมันออกมา ออกมา ไอ้เนาะ ไอ้เนาะ ออกมาเร็ว ยื่นออกมา ยื่น ยื่น What ยื่นสิ ยื่น ไอ้หนูยื่นออกมา นั่นแหละ <coughs> ยื่นออกมาแบบนี้นี่คลัช ยื่นออกมาแบบนี้สิ นั่นแหละ และตอนนี้นะครับผมก็ คิดไอเดียออกแล้วว่าจะทำยังไงกับมันดี ก็คือเราจะเอา อันนี้แหละ ไปวางไว้ข้างบนครับ วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ให้มันออกมา ให้มันเป็นแบบนี้ออกมา นั่นแหละ คือเพิ่งคิดเมื่อกี้ คือตอนนอนก็นั่งคิดนะฮะ ไม่ได้เตรียมนะฮะ คือเมื่อกี้ มัน จริงๆอ่ะ คือผมคิดไม่ออกไง ผมก็เลยต้องนั่งคิดก่อนแป๊บหนึ่ง ก็คือเตรียมกันนิดเดียว นี่เราก็จะได้มาแล้วนะฮะ บ้านสวยๆเก๋ๆแบบนี้ เนาะ เป็นไง สวยไหม ใครว่าสวยยกมือขึ้น ไม่ใช่ละ เอาเป็น เอาเป็นแบบว่า อันนี้ด้วยดีกว่า เอาอันนี้มาแปะนะฮะ นี่อันนี้ แปะลงมา อึ๊บ แปะมันลงมาเลย นะครับ จะได้สวย ผมไม่รู้นะ แต่ว่ารอบต่อไปคือผมจะสอนสร้างคาเฟ่นะ เป็นคาเฟ่ต่างๆนี่แหละ มีคาเฟ่หมู คาเฟ่หมา คาเฟ่แมว แล้วก็คาเฟ่อะไรแบบนี้นะครับผม ถือว่าดีนะ ผมจะสอนสร้างสอนทำคาเฟ่นะครับ สวยๆเลยนะครับ โอ้ ขอโทษด้วยนะครับผม ไลน์มา โอเค อันนี้ก็ทำแบบนี้เลย นะครับผม เนาะ มันจะได้สวยใช่ไหม เพราะไม่งั้นมันจะแบบว่ายังไงก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ดิ นะครับ ส่วนมากผมก็ชอบสอนสร้างบ้านแบบเรียบง่ายนะครับผม ก็ทำแบบนี้ อึ๊บ แบบนี้ <coughs> แบบนี้เลย เรียบร้อยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วทางเข้าบ้านเนี่ยผมต้องการให้มัน อลังการงานสร้างครับ ต้องปิดแบบนี้ด้วย นะ แล้วก็แปะประตู ประตู ประตู โป๊ะ เรียบร้อยครับ บ้านของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลักษณะบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ข้างบนก็ เป็นบ้านที่ทันสมัยน่าดูนะครับผม เป็นบ้านที่เพิ่งคิดสดมาเมื่อกี้เลยนะครับ สดสดร้อนๆเลย นะครับผม แหม ข้างบนบ้านก็จะเหมือนมีลาวาพุ่งออกมานะครับ ข้างในตัวบ้านก็ไม่มีอะไรเลย เพราะเป็นบ้านแบบว่าเพิ่งคิดได้ยังไม่มีการตกแต่งใดๆ มีกระจกบล็อกวางอยู่นะครับผม แล้วก็ยังมีไฟด้านล่างด้วยนะครับ เป็นบ้านที่ไม่ต้อง ติดท็อตเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็โอเค นะฮะ ก็ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ